ก็ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ by zero นะฮะ เดี๋ยวไปรับน้องเลิกงาน สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็เปิดมาด้วยคลิปแรกเลย คลิปแรกของปี พอดีวันนี้น้องมาบ้านด้วยใส่หน้า น่าจะดึกแหละครับคือผมคืนนี้น่าจะเต็มคาราเบลเต็มคาราเบลเลยนะ เออ ก็เดี๋ยวไปรับน้องก่อน เฮ้ยเสียวตังหายจริงๆว่ะเดี๋ยว ตังอยู่ในกระเป๋าเสื้อด้วยดิกลัวตังหายว่ะ ครับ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  แม่งมีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีจัดกิจกรรมนะฮะจัดกิจกรรม อ่า ย้อนหลังปีใหม่แล้วกันเออ อาจจะมีกิจ มีกิจกรรมแจกเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะแจกอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวขอไปคิดกติกาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไม่รู้ว่ะ ปีใหม่มานี้มัน ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเออแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันเนาะ ปีใหม่มา ก็ขอทำอะไรก็ขอให้สมหวังตามปรารถนาทุกคนด้วยนะ ทำอะไรก็ตั้งใจทำให้มันถึงไปไปให้มันสุด เออ ทำอะไรต้องให้สุดเว้ย ก็ ก่อนอื่นเลย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม รบกวนกดเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะฮะ ผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ขอ ขอสัก พันไลค์แล้วกันเออ ถ้าคลิปนี้ถึงพันไลค์เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกนะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเล่นด้วยกัน เออ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe